โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม
โอเคก็สวัสดีครับอยู่กับผม Aofwattong นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม
วันนี้ผมก็จะมาสุ่มทีม ลงแรงนะครับผม
Free Fire นะครับก็จะมาสุ่มทีมลงแรงค์นะ
สุ่มไปว่าจะเจออะไรบ้างนะแต่ละตา
<coughs> อันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาเล่น Free Fire นะ
ไม่รู้ว่าจะ
ไม่ได้เล่นนานแล้วก็
เพื่อนร่วมทีมอยู่ไหนบ้าง
มีกิจกรรมใหม่มาผมอันนี้ก็ไม่รู้นะว่ากิจกรรมอะไรบ้าง
จะรอดหรือเปล่า ตอนนี้ ก็เพิ่งกลับมาเล่น Free Fire นะ ไม่ค่อยได้เล่น Free Fire แล้วตอนเนี้ย เพิ่งกลับมาเล่น มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะอยู่นะ
ไอกิจกรรมนี้ก็กดเข้ามาดูเฉยๆนะ ว่ามันเล่นยังไง ไอส่วนชุดที่ผมใส่อยู่เนี่ยผมก็
แล้วมีไอ้ชุดนี้นะครับที่ผมสุ่มได้นะ
สุ่มได้จากตู้นี้นะ ตู้ราคาเริ่มต้นเจ็ดเพชรนี่
เป็นชุดใหม่นะ
สุ่มเจ็ดเพชรได้เลยนะ
โอเค
อ้าวโอ้โห
เข้าเลยเลย
โอเคฮะ
โอเคอ่ะอันนี้ก็ผมลง
เริ่มแล้ว
คิวสี่มานะ
แผนที่อะไร
อ่ะ
นิคมลุกล้างว่ะ
มีคนลุกล้างว่ะ
ไม่ค่อยชอบแต่ก็โอเคอยู่
ไปเพื่อนวงฟ้า
เดี๋ยวหาที่ลงก่อน
โอเค
เพื่อนบอกให้ลงวงฟ้านะ ผมก็จะจัดให้เพื่อนตามคำขอเลย
เพื่อนบอกอยากลงวงฟ้านะ นี่เลยจัดให้เลย
วงฟ้าก็คนไม่ค่อยเยอะอยู่ คนวงฟ้าคนไม่ค่อยเยอะนะ เออก็ชิวๆ
แล้ว
คนไม่เยอะมาก
เออทำไม
ตามสบายเลยทีนี้
วงฟ้าคนลงน้อยจัง
พาเพื่อนมาลงวงฟ้า
วงฟ้าคนลงน้อย จากที่ดูแล้ว
โอเค เก็บปืนก่อน เออติดอะไรวะนี่ ก็ได้ โอ้โห บาเลตสไน
โอ้ยลงมา
ไม่ค่อยเล่นสไนเก่งเท่าไหร่นะ
ก็เลยอยากเล่นบาเล ต์ โอ้โห
นี่ก็เจออีก
มา
เจออีกแล้วสไน
เอาเอามาก่อน ไม่ค่อยสไนผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ
วี เอส เอส วีเอสผมชอบนะ ผมมีสกินลั่นสอง
อ๋อเฮ้ย
ผมเลยชอบ ลั่นดี มันก็ติดพิษด้วย
ไม่ติด
ของโคตรดีเลย วี เอส
เฮ้ย
หลังจากนั้นผมก็จะลงไป
เพื่อนยิงให้
เก็บคิวนะ เพื่อนยิงอยู่ ผมก็จะไปช่วยเพื่อน ไปลาด
ลาดเพื่อนก่อน หลังก็มีนะ
ผมลงมาลาดเพื่อนอะ เพื่อนบอกว่า
เฮ้ย
เพื่อนจะด่าผมไหมนี่
เจ็บ
ไม่เป็นไร
ไม่ตายว่ะอุ้ย
เก็บต่อเอ้ย ใครสกิดหลังวะ ดีแล้วที่ผมเอาเต่ามา
อุ้ย
โอ้โห นี่ก็ โอ้ย วิ่งเข้ามาแบบนี้ก็โดนดีครับ เพื่อนเมื่อกี้เขายิงผม เดี๋ยวผมจะไปตามเก็บเขาต่อนะ
เหมือนมีคนตอดผมอยู่นั่น
เก็บชิปอัพมาอัพวี
เขาน่าจะวิ่งไปตู้แล้ว
เอสก่อน ผมไปดักดักตรงตู้
ดูตู้ก่อน ไม่มีว่ะ
ไม่มีใครว่ะ
มันไปไหนวะ
เขาน่าจะวิ่งออกไปแล้วแหละ ผมไปออกไปหาก่อน เหมือนเขายังจะอยู่แถวนี้อยู่นะ โอ้โห
นั่นไงข้างบน
นั่นไง ไอ้ข้างบนตรงนั้น
บนไหนวะน่ะ
ข้างบนวงชุบนะ
โคตรเยอะ
เดี๋ยววิ่งไปดูก่อน เอ้ย ใคร ใคร เพื่อนยิงเปิดจุดให้
นะครับ อุ๊ย
มันตอดผมมา โอ้โห โอ้ย ยิงอะไรนี่ เล่นไม่ไปว่ะ
ตรงไหน
โอเค
บนต่อเลย
วีเอส damage ก็ไม่ได้แย่นะ ผมคิดว่า ผมคิดว่านี่ไม่ได้แย่นะ
เก็บกระสุนก่อน
อันนี้ก็โดน โดนผมไป
แวะมาลาดคิว
หลังจากนั้นผมก็จะมาเก็บไอ้ตัวนี้ต่อนะ นี่ เออแหลกแหลกแหลก
เฮ้ยแหลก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 โอ้
แหลกอะไรวะนี่ โอ้แหลกอะไรวะเนี่ย นี่ก็จะค่อนข้างแหลกอยู่นะ
โอ้โห โอ้แหลกอะไรวะเนี่ย
โอ้โหแหลกว่ะ เก็บไอ้ตัวนี้เสร็จผมก็จะไปหาล่าต่อแล้วนะ
โอเคหาแหลกแล้ว
อืม ได้มงกุฎว่ะ มงกุฎนี่ทำไม่ได้
เฮ้ย นี่ผมก็เก็บมาห้าตัวแล้ว
ซ้ำไปก่อน ผมก็เก็บมาห้าคิวแล้วนะตอนนี้
ฝั่งนู้นก็มีอีกนะอยู่กับเบอร์สี่
วิ่งไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนเห็นเพื่อนยิงคน
ไปตามล่าคนกัน เบอร์สี่น่าจะเก็บไปแล้วล่ะ
เพื่อนยิง เพื่อนยิงไปแล้ว ไม่เหลือให้เราเลย แล้วก็มาเก็บของที่เพื่อนยิงไว้
เดี๋ยวผมไปล่าคนต่อนะ
ล่าคนต่อ โอเค นี้ผมก็ โอ้โห ล่ามาตั้งนานนะ
ตามหามา
ไม่รู้ว่าเขาไปยิงกันตรงไหนนะ
แบบวิ่งทั่วแมปแล้วก็ยังไม่เจอคนอยู่นะครับ
คือผมล่ามันตั้งนานแล้วไม่เจอเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปยิงกันตรงไหนเลย
มาตรงนี้เหมือนจะเฮ้ย เหมือนจะเจออยู่นะ
เดี๋ยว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 
เขายิงกันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมลงไปแจม ตี้เดียวกันป่ะหรือคนละตี้
แดงแดง
น่าจะคนละตี้นะ
เจอแล้วนี่
เขายิงกันอยู่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเขายิงรถผม เขายิงยานบินผม
โอเคมา
ผมไป ใส่เขาก่อน ลงไปพอดีเลยโดนลัดเรียบร้อยผมลัด
มา ล้าเลย
เป็นไง สายลัดอยู่แล้ว
อาจจะกระตุกกระตุกนิดนึง
ตอนนี้ก็หกคิวละ สวนเรียบร้อย
ล้มหนึ่ง
เข้าหัวเม็ดแดงๆไปแปดสิบเป็นไง
ตายอีกหนึ่ง
ขึ้นรถต่อ
หมดยัง
อ่ะ พังไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยพังแล้ว
ยานบินผม โอ้ พังไวจังวะ
โห
โดนไม่กี่เม็ดก็พังแล้วนะนี่
จบคือต้องวิ่งหาแล้วนะ
ไปต่อเลย
ตอนนี้คือผมค่อนข้างแหลกนะ
สแกนขนาดสแกนคนนะนี่ ขนาดผมมีโมโคมานะ
เป็นเพราะว่าแบตแบตเหลือน้อย
ยิงศัตรูล้มแล้วมันจะสแกนนะ
ก็เลยแหลก
แต่ก็ ไม่เจอนะเจอแค่สองคนนอกนั้นคือ
ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการล่าคนของผมหรอก
ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนหมด ตอนนี้ของผมฟูมาก
แล้วมันไปไหนหมดวะเนี่ยโอ้ยเจออยู่สองคน
คิวตอนนี้มี อยู่เจ็ดคิว วิ่งมาลงตรงนี้ต่อ เมืองนี้ผมลงมาตั้งแต่
เกินไปอยู่ไหนกันหมด
ต้นเกมยันเลทเกมละ
แอบอยู่ไหนกันวะนี่
แทบไม่มีคนเลย
ผมวิ่งวนไปวนมาอยู่เมืองนี้นะ
ผมวิ่งวนไปวนมาทั่วแมปแล้วนั่นนี่ คือไม่เจอคนเลยครับ นอกจากไอ้สองตัวนั้นอะสองตัวเมื่อกี้
วิ่งวนไปวนมาหลายรอบมากเลย อะไรกัน
เดี๋ยวอะไรวะ
อ๋อ
หัวอะไรเอา
วิ่งวนไปวนมาหลายรอบแล้วนะเว้ย
ยิงสแกนไว้กัน เผื่อเจอ ก็ไม่เจอเหมือนเดิม
ยังไม่เจอใครเลย
ไม่รู้ว่าคนหายไปไหนหมดนะ
เนี่ยมีสแกนตั้ง สองอัน
ผมนี่เซ็งเลย
เพื่อนก็เปิดโดรนให้อีก
อะไรวะเนี่ย
ยังไม่เจอคนเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาไปแอบอยู่ตรงไหนกัน
วิ่งไปหาเพื่อน หรือเพื่อนวิ่งตาม
หลังจากที่ผมไอ้
โอ้โห เขายิงกันอีกแล้ว
ล่าคนหมดไป
เขาไปยิงกันตรงไหนเนี่ยผม
ตั้งแต่เมืองแรกที่
วิ่งมาจะสุดแมปแล้วไม่เห็นเลย
เราลง จากนั้นก็ไม่ไม่ได้เจอคนอีกเลย นอกจากไอ้สองคนนั้นนะ
โอ้โห
ที่ผมเจอเขายิงกันอยู่แล้วผมลงไปแจม
หายไปไหนกันหมดวะนี่
เก็บได้เก็บมาได้สองคิวนะ อ้าวโอ้โห
โอ้โห อะไรวะน่ะ
อะไรวะน่ะ
เห็นไหมครับเมื่อกี้
เดี๋ยวผมเจอบอทนะนี่
แดงเถือก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้ ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิงได้ไหม
ก็ตั้งไอ้วอลอยู่นะโอ้ย
โดนสวนไปอ๋อ เดี๋ยวนะ เป็นไรนี่ กดไม่ติดวะ
บอทอะไรวะน่ะยิงแรงแฮะ
โอ้โหดูดูครับ
โอ้โหยกมาเป็นขโยงเลย
แดงเถือกเลย ในวงสแกนผมนี่
ไม่ใช่แล้วนี่
เห็นไหม โอ้โห อะไรวะน่ะ
มีคุณภาพ
อีวิ่งกันมาเป็นกระจุก นึกว่าบอท
ใช่แล้วหนึ่ง
นี่มันบอทหรือเปล่าวะนี่
วิ่งเข้าชาร์จเลย
บอทมันไม่น่าตั้งไอวอลแบบนี้นะนี่เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครนี่ ใครนี่
แป๊บหนึ่ง
โดนไปครับ เม็ดเต็มเต็มเม็ดเต็มหัว มายิงไอ้นี่ต่อนะ ในวงสแกนผมนี่ โอ้โห เต็มตี้เลย โห อย่างเยอะ แหลก แหลกเลยนี่อย่างเยอะเลยนะ
เรียบร้อย ติ
มันวิ่งแบบเป็นกระจุกกระจุกเลยอะ คืออะไรวะเนี่ย
โอ้ยมันแหลกว่ะ
เฮ้ย นี่มันบอทปะนี่ ผมเห็นแต่บอทมันวิ่งกระจุกกันแบบนี้นะ
ว่าอยู่หายไปไหนกันหมด
ที่ผมเห็นอะ
โอ้โหดูดิ
ที่ผมเคยเจออะ แต่นี้บอทหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้น่าจะบอทนะคนนี้
อืมมันบอทปะนี่
แรงใดมันยังมีบอทเหรอวะ
บอทมันก็ไม่น่าตั้งไอ้วอลอย่างนี้นะ
แรงใดมันยังมีบอทอยู่หรือ
แต่ตอนนี้มันแหลกแหลกมาก
โอ้โห บ้าปะนี่
เออเออเออ
โอ้ยใครสะกิด ในนั้นเปล่า ไม่มี แหลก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 ว่ะ
ผมแหลกว่ะ
เพื่อนยิงอยู่ผมยิง
โอ้ยมันยิงไม่โดนเลย
เรียบร้อย โดนผมลัด อีก ตามเคย
โอเคใกล้จบแล้ว
ก็จะมายิงช่วยเพื่อนข้างบนนะ
อืม
เพื่อนมันอยู่ตรงไหนวะเพื่อน เออไม่ยิงแล้วไปเก็บตัว
เดี๋ยวเอาตัวข้างหลังก่อน
ข้างหลังดีกว่า
สองตัวท้ายนะ
เหมือนผมเห็นอยู่เมื่อกี้
เก็บได้
ตอนนี้ผมก็ได้สิบสองคิวแล้วนะครับ
มา
ก็ตัวนี้ผมเล็งไว้ ไม่น่าจะมีใครมาลาดหรอกมั้ง
ตัวนี้
อ้าว
เอ้า
โอ้โหกำลังจะปาระเบิดไปเก็บอยู่เลย
โอ้โหใครลัด
เพื่อนโอ้เพื่อนลาด
ใครลัดเดียวผม อ้าว
แล้วก็บูย่า เรียบร้อย
ชิวๆนะเกมนี้
ชิวๆครับผม
เกมนี้เหมือน
แล้วมันจะชิวแบบนี้
ใช้บอท
ก็ขอ
ไม่น่าใช่นะ
จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Free Fire สุ่มทีม
โอเคก็ขอ จบไป
โอเคครับก็
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ